สวัสดีค่ะ เดี๋ยวจะพามาดูฝรั่งกิมจูนะคะ ว่าลูกประมาณไหนถึงจะตัดได้นะคะ รสชาติจะได้ไม่ฝาดนะคะ เราจับดูที่กระดาษนะคะ ทุกคน กระดาษนี้จะเก่าๆหน่อยนะคะ จะเก่าหน่อยเพราะว่าเราห่อมานาน ดูจากผิวกระดาษ แล้วก็ดูจากลูก จับดูลูกจะกลมๆหน่อยค่ะ แล้วก็เปิดดูผิวจะใสๆ เห็นไหมคะ ลูกเขาผิวจะใสนะคะ ทุกคนนี่ผิวจะใส แบบนี้กรอบนะคะ กรอบกรอกนี่กรอบค่ะ เห็นไหมคะนี่ จะเป็นแบบนี้เลยนะคะ นี่เรียกว่าแก่สมบูรณ์แล้วค่ะ เก็บได้แล้วค่ะ เห็นไหมคะลูกเขาจะมีแต่ลูกใสๆนะคะแม่เจี๊ยบจะใช้กระดาษเป็นกระดาษบูฟนะคะ แล้วก็ถุงนี้จะเป็นถุงใสค่ะ6 คูณ 14ไซส์นี้ประมาณพอดีนะคะไซส์นี้นี่นะคะ ทุกคนดกมากเลยนะคะฝรั่งกิมจู ยิ่งตัดยิ่งแตะนะคะต้นนี้เพิ่งเก็บไปค่ะ ก็เลยหมด เก็บไปทีละต้นสองต้นนะคะ ต้นนี้ก็จะได้เกือบ น่าจะได้เกือบ10 โลอยู่นะคะนี่ ประมาณ4 ลูก5 ลูกโลหนึ่งค่ะ ไซส์นี้ประมาณ3-4 ลูกโลหนึ่งต้นเล็กๆนี่เห็นไหมคะ เตี้ย เตี้ยติดดินเลยค่ะทุกคนนี่ค่ะ ดูไซส์ที่เก็บได้ จะออกขาวจั๊วเลยนะคะนี่ค่ะ แบบนี้ลูกค้าชอบนะคะ ส่วนอันนี้เป็นตัวนี้เป็นแตงโมค่ะ แตงโมนี่ค่ะ แตงโมจากการเสียบยอดนะคะ เปลี่ยนยอดกิมจูเป็นแตงโมค่ะมีเจี๊ยบอยากได้แตงโมมาปลูกก็เลยเปลี่ยนยอดเอาค่ะ เห็นนะคะ แตงโมนี่เขาจะดกมากนะคะ อย่างดกเลยค่ะ ดกกว่ากิมจูเยอะมาก แต่กิมจูก็ไม่แพ้กันนะคะ ทุกคนถ้าเราทำเป็น เห็นไหมคะ นี่ดูลูกเขาเตี้ยดก ขอให้ตัดแต่งกิ่งค่ะ ตัดแต่งกิ่งบ่อยๆข้างล่างนี่ก็จะเป็นปุ๋ยมูลสัตว์นะคะ เราจะใส่เป็นปุ๋ยขี้วัวหรือว่าขี้หมูก็ได้ขี้ไก่อัดเม็ดนะคะขี้ไก่เม็ดจะดีกว่า เดี๋ยวเจี๊ยบขอเก็บฝรั่งไปขายก่อนนะคะ เก็บทีละต้นสองต้นไป แค่นี้ก็เยอะแล้วค่ะ ขายวันละ10-20 โลพอให้ลูกค้าได้กินนะคะ โอเคค่ะ สวนแม่เจี๊ยบอยู่จังหวัดอุบลนะคะทุกคน ถ้าใครอยากมาเที่ยว แต่ช่วงนี้ฝรั่งใกล้หมดแล้วนะคะ กำลังจะตัดแต่งกิ่งใหม่แล้วค่ะ โอเคค่ะ ขอบคุณนะคะที่ติดตามค่ะ สวัสดีค่ะ